วัดค่าแบบออโต้ไม่ว่าจะเป็นไฟ ดี ซี เอ ซี วัดค่าเฮิร์ตซ์วัดค่าแอมป์หรือจะเป็นการวัดค่าความต่อเนื่องของสายสัญญาณไฟบอกพร้อมเสียงอย่างชัดเจน
มีสัญญาณ
และโหมด เอ็น ซี วี หาจุดสายไฟขาดแบบง่ายๆกันเลย มีเสียงสัญญาณบอกกันแบบนี้ ตัวนี้เป็นแคลมป์มิเตอร์แบบออโต้สามารถวัดได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี ไดโอด คาปาซิเตอร์ วัดเฮิร์ตซ์ความเรียกว่าครบจบในตัวเดียว
สี่
สายวัดของตัวมิเตอร์เนี่ยเรียกว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป แต่ว่าเหนียวเหนียวๆกันเลยมิเตอร์มาเครื่องก็จะขึ้นแบบออโต้กันแบบนี้
เปิด
สามารถวัดไฟ ดี ซี กันได้เลย ไม่ต้องกดปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีอะไรง่ายเท่าคำว่าออโต้อีกแล้ว
ไม่
วัดไฟ ดี ซี ไม่ว่าจะสลับซ้ายขวาสลับขั้วบวกหรือว่าขั้วลบมันก็สามารถวัดได้หมด วัดไฟ ดี ซี เสร็จก็ไปจิ้มไฟ เอ ซี กันต่อเลย โดยเราไม่ต้องกดอะไรใดๆทั้งสิ้น แบบนี้ชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นการวัดถูกขั้วหรือว่าผิดขั้วก็สามารถวัดได้กันเลย จริงๆ ตัวนี้ก็สามารถกดเลือกเองได้นะที่กดคำว่า select ก็จะกดวัดค่าต่างๆ ได้ แต่มันก็รวมอยู่ในปุ่มออโต้เรียบร้อยหมดแล้ว เอามาใช้แคลมป์หนีบกันดูบ้าง เปิดโหมดออโต้กันแบบนี้ แล้วคีบเข้าไปที่ไฟบ้านกันเลย มันก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้ไฟบ้านเรากินกระแสอยู่กี่แอมป์ง่ายมากไม่ต้องไปปรับโหมดให้ยุ่งยาก อีกโหมดหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากและบ่อยที่สุดก็คือโหมดวัดความต่อเนื่องแบบนี้ วัดค่าของสายว่าสายมันขาดข้างในหรือเปล่า มันก็จะมีไฟบอกไปแบบนี้ และมีเสียงสัญญาณเตือนขึ้นมา ให้แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้